Det er, hvad kan
ของเต็มไปหมดเลย ตึง
แจ้งหรือว่าเธอ
นะคะทุกคน
Drikker også meget latte derhjemme, så det vil være helt perfekt.
Ja, Det er, hvad kan man sige, den de fleste går med.
Ja.
Det skal være sådan en stærk kaffe, så vi kan sauce til kaffe latte.
Så det er jo kaffe, eller hvad hedder det?
ร้านนี้มีทั้งขนมแล้วก็มีทั้งกาแฟนะคะ แล้วก็ชา เยอะมาก แล้วร้านเขาน่ารัก ทุกคนดู You see Thailand? ดึง It's Denmark. Denmark. เฮ้ย น่ารักทุกอย่างอะ
Very pink.
อันนี้เอาไว้วางไข่ต้ม อาหารเช้า ฮัลโหลเมียวเมียวฮัลโหล Hi. You woke up because of me, huh? <laughs> Did I wake you up?
Yes, you did.
Hello. Hi.
สวัสดีครับ ฮัลโหล Hi เขาอยู่ในป่า ร้านนี้เขาอยู่ในป่านะคะคุณ แต่เขามีความแบบ unique มากๆ ร้านน่ารักมากเลยอ่ะ
Så får I sådan der. Så må I have en dejlig dag.
Tak skal du have. Ja, vi skal lige om at have de pandekager der.
Ja, det gør I bare.
<laughs> Så ja, jo, men tak nu.
เดี๋ยวเราจะไปเอาแพนเค้กนะคะ It's good coffee.
I think so.
คือด้วยความบังเอิญนะคะ เราทั้งคู่เนี่ยจะเข้ามาเก็บเห็ดที่ป่านี้นะคะ ว่าจะแวะมาดูเห็ดหูหนูหลังจากที่มีสปาย <laughs> บอกเราว่าพี่อ้อมคะมีเห็ดหูหนูออกพี่อ้อมก็เลยขอลายแทงมาแล้วก็ เลยมา และก็บังเอิญมาเจอร้าน ขายของฝากอยู่ในป่าตรงนี้นะคะน่ารักมาก เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันที่ได้เข้าร้านนี้นะคะ ถือว่า น่าเข้ามาก น่ารักมาก จัดร้านได้แบบ เฮ้ยนิยายอ่ะ แล้วก็เป็นบ้านแบบแนว Danish มากๆที่หลังคาเขาจะเต็มไปด้วยมอส แล้วก็เห็ดเป็นพวกเหมือนฟางอะค่ะ เหมือนฟางข้าวโฮลวีตอะหลังคาเขานะคะ แล้วก็ เราก็โชคดีไปค่ะ ได้เข้ามา แวะกินแพนเค้ก กันสองตายาย You have ice cream?
Sure.
ของอ้อมไม่มีไอศครีมนะคะ Only show แล้ว พี่ทิมได้ไอศครีม อ๋ออ๋อ much better อ๋อ
<laughs>
Envy.
How can be envy?
มันหนาวค่ะ อ้อมก็เลยไม่เอาไอศครีม It's too cold to eat ice cream.
Mmm, good.
It's good or good pancake.
Mmm, best ever.
We should make pancake at home.
No. Ej, det er godt. Big.
Oh, I'm missing some ice cream.
Mmm, it's good with ice cream. Mwah, it's the best.
แพนเค้กช็อกโกแลตแล้วก็ไอศครีมจะเข้ากันมากๆ
<laughs> Mmm, it's good. Ej.
โต๊ะกินข้าวที่ใหญ่มาก ปิกนิก เมื่อกี้ได้เห็ดแล้วนะคะทุกคน นี่ เห็ด หูหนู เราอย่ามองกลับไปข้างหลังนะคะ เพราะว่ามันสั่น มันสั่น โอ้ ได้เลย กว่าจะขึ้นมาได้คือเหนื่อย อันนี้ก็เห็ดหูหนูนะคะ แต่แห้งหมดแล้วนะคะทุกคน เราเจอกันช้าไปอ่ะ จะแห้งหรือว่าเธอ เจออากาศเย็นเกินไป เขาเจออากาศเย็นเกินไปอ่ะ So let's see. อันนี้ก็เห็ดหูหนูนะคะ แห้งหมดแล้ว และแล้วอ้อมก็ได้เห็ด พอดีพอดีกับ ซูกี้ของอ้อมแล้วนะคะ เป็นการมาเก็บเห็ดหูหนูครั้งแรกแล้วก็ เอาแค่นี้ก็พอนะคะ เพราะว่าคุณสาค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยพอใจ <laughs> กับการเก็บเห็ดของดิฉัน ก็ไม่ค่อยปลื้ม ทาดาในที่สุดก็ได้กินเห็ด <laughs> เป็นครั้งแรกที่เก็บเห็ดหูหนูแล้วก็ประทับใจมากๆในความพยายามของตัวเอง ขอล้างแป๊บนึงแล้วก็จะแช่น้ำไว้ดูว่าเขาจะ เป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นน้ำเย็นนะคะอ้อมจะแช่น้ำเย็นไว้ เราจะเห็นว่าเห็ดเรามันเริ่มนิ่มนะคะ พอแช่น้ำไปนะคะ แล้วก็อันที่แข็งๆที่อ้อมเก็บมาอันเล็กๆ เขาฟื้นตัวค่ะทุกคน เขาฟื้น มาเป็นแบบนี้ เขาไม่ได้ตุยนะคะ เขายังมีชีวิต เขาฟื้น เขาพองกลับมาแบบนี้นะคะทุกคน งั้นก็อ้อมก็รู้แล้วว่าครั้งหน้าครั้งต่อไปถ้าอ้อมเจอแบบแข็งๆเกาะอยู่ตามต้นไม้อย่างเงี้ย อ้อมสามารถรวบเขากลับมาด้วยได้เลย แล้วเขาก็จะพองกลับมาเป็นหูหนูแบบนี้เหมือนเดิม มีทั้งตับมีทั้งเห็ด หิวมากบอกเลย หิวมาก อ้อมไม่ได้ตับแพ็คนี้มาจากโรงงานเขาเลยนะคะ ก็ราคาอยู่ที่น่าจะ23โครเนอร์แหละ ก็คือแพ็คใหญ่เลยแหละ เป็นกิโลเลยมั้ง เห็ดหูหนูริมทะเลสาบ เตรียมตัวเจอกับอ้อมอีกรอบได้เลยนะคะ เพราะว่าอ้อมรู้แล้วว่าต้องไปเก็บที่ไหน แล้วก็ต้นไม้เขาจะเป็นต้นไม้ประมาณไหน นะแล้วก็ถ้าเห็นเขาแบบดำๆๆๆเก็บมาเลยค่ะ เดี๋ยวเอามาแช่น้ำเขาก็ฟื้น นี่ ประสบการณ์จะสอนให้เราเรียนรู้ค่ะทุกคน